ผมผู้การจอผู้การสืบนครบาลอันน่ามาที่ที่ผู้การเนี่ยเราชื่อเล่นชื่อไหนคชื่อพิงเหรออายุเท่าไหร่แล้วยี่สิบเอ็ดดเสียงดังๆหน่อยพิงคบัตประชาชนของใครเยอะแยะหมยอ,อันนี้ของคนเปิดบัญชีอันนี้ของหนูน,นี่นีงคนเปิดบัญชีค่ะ นี่คนเปิดบัญชีใช่เปิดบัญชีอะไรเป,ะไเปิดบัญชีนั่ไงบัญชีม้าที่บอกแลาวทำไมมาบัตรมาอยู่กับเราเขาเปิดก็จบแล้วเนี่ยหนูายุดไว้ค่ะทําไมอ่ะว่าต้องเอาไว้ใช้แล้วบัญชีม้าเนี่ยเปิดกับเราได้เท่าไหร่สี่หมื่นห้าเขาได้สี่หมื่นห้าเนี่ยเหรอต่อกี่บัญชีสอหักคนละครึ่งหนูได้เท่าไหร่ พิงแม่เท่าไหร่ก็สมมติสี่หมื่นห้าใช่ไหมอืมเราก็เอาหมื่นห้าก็ได้ครับนื่ต่อกี่บัญชีหนึ่งแต่ต้องครบหมดเลยโทรศัพท์ซิมอะไรเงี้งยครบหมดเลยแต่ตำรวจเนี่ยเขาก็เจอหลักฐานเจอข้อมูลนะเราทำ c เซ็นเตอร์ตั้งแต่เมื่อไหร่เป็น HR HR ก็อยู่ในคอ c เซ็นเตอร์นั่นแหละแค่<ม>หาคนมาทำมาเฉยฮ้องรู้อยู่ตึกไหน หอยู่ยี่ห้าชั้นค่ะตึกจิมห้าชั้นเอสอารมีกี่คนเอสอาร์มีอยู่คนเดียวเอเราก็มือขวาเลยเด่ะหาคนมาทำงานแล้วก็เปิดบัญชีแล้วก็ไปไหนก็ไปกับบอกนแล้วค่ะ,คะหาคนให้บอสเนี่ยมากี่คนละอาทิตย์หนึ่งก็ห้าสิบคนนะครับทำไม่หาได้เยอะขนาดนั้นนะวิธีการหาทํำยังไงก็โพสต์นะคะ่ะตามติ๊กตอกตามอะไรเงี้ยโพสต์ว่า มันก็ไอติมาทำงานบอยเปดดอะไรเงี้ยหนูก็ใส่เพลงเข้าไปแล้วก็เขาก็อยากมาทำเฮ้ยปัจจุบันโทษมันแรงเจ้าหน้าที่โดยเฉพาะตํารวจก็ปราบปรามผู้ที่ไปทํางานคอเซนเตอร์แล้วได้ผลไหมมาเฮ้ยตีแสกหน้าผู้การเลยนะนะครับล,ล่าสุดอ่ะหาได้กี่คนล่าสุดน,นหรออม100ร้อยกว่าคนใช้เวลากี่วัน ไม่ถึงอาทิตย์แล้วครับเราได้ยังไงหนูเหรอหัวละหกพันหัวละหกพันเพราขามาแล้วเราไม่สงสารคนถูกหลอกหมดตัวแล้วฆ่าตัวตายเห็นไหมที่ฆ่าทั้งครอบครัวดูข่าวไหมอันนั้นมันก็ไม่ใช่เรื่องของหนูอะค่ะไม่ใช่เรื่องของเราเพราะหนูได้เว่าคนหลอกสี่คนนี้ใครอันนี้บ้าหนูเจอ บอสบอสนี่คือคอนเซนเตอร์ฮะคนไหนอันนี้เขามีหลายธุรกิจค่ะอ่ามีเทรดหนลดเงินกู้แล้วก็มีฟิลแฟนที่เรามีระดับขนาดได้นั่งร่วมโต๊ะกับบอสเลยเหรอค่ะก็คือ h r นั่นแหละใช่ถูกต้องไหมที่รับคำสั่งมาจากบอสโดยตรงวันนี้ผู้การจะให้เนี่ยที่เราพูดมาเนี่ยจะให้เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะ เตือนภัยแม่คนโดยเฉพาะคนที่ไม่มีเงินน่ะคนที่แย่กว่าเราจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อเมื่อข่าวเขาก็ออกทุกวันนะฮะอต้องไปเชื่อมันก็โง่แล้วล่ะเตือนภัยแปดีเนะ